ซึ่งมีการแสดงในวันนี้3ชุดด้วยกัน ชุดแรกเป็นการแสดงของจังหวัดสกลนครรำบายศรีสู่ขวัญ ชุดที่2การแสดงของจังหวัดนครพนมฟ้อนรำภูไทยเรนูนคร
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายสมิทธิสุริพัฒน์
และก็การแสดงชุดพระราชทานเป็นการแสดงแบบเสื้อตัดเย็บด้วยผ้าไหม
ขอพระราชทาน พระราชวโรกาสเบิกการแสดงตามลำดับดังต่อไปนี้
ของสมาชิก ศูนย์ศิลปาชีพ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะลำดับแรกรำบายศรีสู่ขวัญจากจังหวัดสกลนคร บายศรีสู่ขวัญเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานซึ่งถือปฏิบัติสืบสานกันมาช้านานแล้วเป็นพิธีกรรมหรือการกระทำเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุข หรือมิฉะนั้นก็เป็นการกระทำเพื่อแสดงความปิติชื่นชมยินดีในโอกาสต่างๆเช่นโอกาสที่มีแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมเยือนเป็นต้นสำหรับการแสดงรำบายศรีสู่ขวัญในวันนี้จะเป็นการสะท้อนถึงความปลื้มปิติยินดีเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาทรงเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่ปวงพสกนิกรทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้ May it please Your Majesty, the first performance for tonight is Rambai Si from Sakon Nakhon Province. Bai Si Su Kwan is an ancient northeastern tradition performed to create morale and strength. Also, it is performed as a welcoming gesture when visited by important guests. Today, it is being performed as a gesture of great happiness and joy on the occasion of Her Majesty the Queen's gracious visit to the Northeast. บายศรีสู่ขวัญ
อันว่าบายศรีนี้ ประเพณีฮีตเก่าเฮาแล้ว ปู่สังกษา ย่าสังกสีเพิ่นแต่งไว้จังมีให้สืบสาน ถือเป็นมงคลแท้เสริมสีแก่ชีวิต จิตจังมั่นยืนยั้งย้อนขวัญเข้าสู่คิง เพิ่นว่าขวัญขวัญนี้มีติดโตคนทุกผู้ เป็นสิ่งดลซอยยูสู่ให้จังเจริญ ขั้นผู้ใดขวัญห้างหนีห่างเฮือนกาย ใจกระวนกระวายเศร้าสมบ่มีซื่น จังเอิ้นขวัญมายังเนาคีงให้กายอุ่น โตย่างไปทางใด ขวัญเคียงกายสูบบาดย่าง จำเริญแท้คู่สุคนพูดแล้ว
วันนี้เป็นวันดี วันดีที่อมุตตโช หมู่เฮา จัดพาตกแต่งผาควัน ไม้จันหอม หาบขวัญ แม่มิ่งเมืองผู้ลือเลืองดีงามพร้อม ประนมมือไหว้น้อมน้อมพวงพยอมยอถวาย ขวัญคิงแม่จงมา ขวัญกายา อย่าเดินไกล มาคล้องพวงมาลัยสวมผ้าไหม ใส่เครื่องปรุง มาอยู่แม่ผู้คำคุณธรรมให้เฮืองหุ่ง เป็นมิ่งขวัญบำรุงเหล่าประชา สาธาพรวโรกาส เสด็จมา เยี่ยมประชา พระสงฆ์นิกร เชิญขวัญ สู่องค์อ่อนถวายพระพร ทรงพระเจริญถวายพระพร ทรงพระเจริญ
มาเถิด มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย เจ้าเมืองมาเบื้องขวานั้นใส่รายเบื้องซ้ายนั้นเป็นแถว โย พาขวัญไม้จันทร์เพลิดเพลวขวัญมาแล้วมาสู่กิ้งกล เกตแก้วหอมลอยลมหอมเอื้องจวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอยากแรง แดดร้อนแรงเจ้าอยากลา อยู่ที่ไหนจงมา รับได้ใจอยากกลองผ้าแพรกระเจ้า อย่าเพลินนะ มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย แดนดินใด หรือฟ้าฝากไกลก็ให้มาเมืองไทย อย่า ได้คิดอะไรสู่เขา ขออย่าว่าขวัญเจ้าสิตรม หมอกน้ำค้างพรางพรมขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญมาทัดพวงพยอม ทาน้ำหอมให้ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ร้อยพวงมาลัยจะคล้องให้สวยรวย ลำดับต่อไปเป็นการฟ้อนผู้ไทยจาก